หมูตายหมูช็อกระหว่างการเคลื่อนย้ายพิสูจน์ซากแล้วน้ำหนักหายปัญหาที่พ่อค้าเขียงหมูต้องแบกรับครับสวัสดีครับผมเกมสัตวบาลประจำบริษัท บี พี เจริญกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมเราต้องงดอาหารก่อนการเคลื่อนย้ายนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังสาระดีๆกันเลยนะครับผมครับสำหรับในการเคลื่อนย้ายสุกรในแต่ละครั้งนะครับสิ่งที่ควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกนะครับคือสภาพอากาศโดยเฉพาะสภาพอากาศที่ร้อนนะครับอาจจะทำให้หมูนั้นช็อกหรือว่าเครียดอาจจะทำให้หมูนั้นตายได้เนื่องจากสุกรเป็นสัตว์ที่ไม่มีรูขุมขนซึ่งยากต่อการระบายความร้อนในร่างกายนะครับอีกอย่างก็คือสุกรก็มีอุณหภูมิในร่างกายนั้นสูงอยู่แล้วครับสองก่อนการเคลื่อนย้ายทำไมเราถึงจะต้องงดอาหารนะครับคือในการงดอาหารของสุกรก็เพื่อจะลดอัตราการเสียชีวิตในระหว่างการเคลื่อนย้ายซึ่งการงดอาหารจะต้องงดอาหารอย่างน้อยขั้นต่ำประมาณ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปเพื่อให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของสุกรนั้นทำงานน้อยลงนะครับถ้าเราเคลื่อนย้ายสุกรในช่วงที่ให้อาหารใหม่ๆอาจจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของสุกรนั้นร้อนจนเกินไปจะทำให้สุกรนั้นช็อกเครียดอาจจะตายในระหว่างการเคลื่อนย้ายนะครับผมและที่สำคัญนะครับถ้าลูกค้าไม่งดอาหารในช่วงก่อนจับจะทำให้กล้ามเนื้อของสุกรอาจจะเกิดรอยช้ำขึ้นตามจุดต่างๆของกล้ามเนื้อในตัวสุกรหลังจากที่เราชำแหละเสร็จแล้วเนื้อก็อาจจะไม่น่ารับประทานหรือบริโภคและในการเก็บรักษาของเนื้ออาจจะเก็บรักษาได้ไม่นานทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองร้อนนะครับแนะนำให้เคลื่อนย้ายสุกรในช่วงระหว่างห้าโมงถึงหกโมงเย็นหรือในเวลาของรุ่งเช้าช่วงเวลาประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะมีหลังคากันแดดบนรถเคลื่อนย้ายนะครับและมีถังน้ำสำหรับเอาไว้ฉีดเพื่อระบายความร้อนให้สุกรหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักเข้าไปในเพจหรือโทรเบอร์ส่วนตัวในหน้าเพจได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อรับชมสาระดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย